เช็ค
<coughs> เพิ่งกลับมาก็ของเนี่ยแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยววันนี้มาดูกันคอนเทนต์สดๆเรียวๆว่ามีอะไรไปบ้างลั่นอะไรไปบ้างแต่ละวันพอดีมันติด5/5ด้วยเนาะก็เลยสั่งไปจ้า ชิ้นที่1เป็นม้วนๆมาดูกันคืออะไรเดาว่าเป็นผ้าปูอะไรวะ เหมือนกับผ้าปู คอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงานเหมือนกับเป็นของสแลมดังใช่จริงด้วย จำราคาไม่ได้อย่าถามนะครับเพราะว่า เห็นมันเป็นโปรเอยเป็นอยากได้เอยแล้วก็จัดมาเลย อยากให้ดูนี่ ผ้า โอ้โหอันเบอเริ่มเลยตอนแรกนึกว่าโอ้โห นี่สแลมดังผ้าปูก็เป็นรองเมาส์รองคีย์บอร์ดนะครับลายระหว่างเด็กเกเรกับเด็กชุดขาวเนาะวันที่1จบไป นะครับ ต่อมา จำไม่ได้ไม่รู้กี่บอร์ดไม่แพงมากหรอก ต่อมาชิ้นที่2อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ไอ้ไม่ต้องรีวิวไม่ยาก เป็นไม้รีดน้ำไม้ถูพื้นกะว่ามาใช้กับที่สนามเอกมัย หลัก10ด้วยซ้ำ5 เดือน 5เดี๋ยวให้ดูไวๆจะเป็นอย่างนี้เป็นกลีดน้ำต่อเป็นท่อนนะครับดู easy มากสำหรับยุคปัจจุบันซื้อมาหลายตัวเพราะว่า กะว่าอาจจะใช้แล้วเอาวางไว้ใช้แล้วทิ้งแบ่งคนในสนามชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่3มาดูกัน คืออะไรวะ มีห่อด้วยมีกล่องต่ออีก เหมือนจะดีแต่แพ็คมาโอ้โห อย่างกับซาลาเปา เรามีกรรไกรพร้อม เรามาดูกันคืออะไรอ่ะยังไม่จบครับ มันมีข้างในอีก มันพอดได้นะพี่อิงซ้ายล่างมันพอได้เผื่อเมื่อย ดูชิ้นที่3จะเป็นอะไรเอ่ย อะไรวะอ๋อ น่าจะเป็นชุดห้อยคอของ GoPro ครับนี่ตรงนี้ยึดกับตัว GoPro แล้วตรงนี้ห้อยคอเอาไว้ระดับอกเวลาไปเที่ยวเนาะ ก็สั่งมาแล้วก็เป็นหน้ากากกันน้ำ GoPro 13 นะครับนี่เป็นเคสนะครับ ประมาณนี้2อันชิ้นที่3หมดไป ห่อมาซะอย่างดีหลายอย่างเลยก็คือ accessory GoPro 13 นั่นแหละตอนนี้ติดมากหนึบเลยชอบสนุก ถ่ายคลิปแล้วก็มาถ่ายเขาเรียกอะไรถ่ายบาสถ่าย หาดไม้ขาวถ่ายไปเรื่อยไปไหนก็ถ่าย นะครับต่อมาชิ้นที่4ที่4อะไรวะ อ๋อ เคสพกพาโดรน DJI Neo ครับ ต่อมาแล้วตอนแรกก็ตกใจว่าเฮ้ย มีเคสให้ด้วยนะครับราคาส่วนใหญ่พวกนี้เนาะหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นแหละไม่ได้แพง ก็ซื้อสีส้มมาสวยดีเจ้า Neo ก็ ที่เล่นซื้อมาก็ประมาณนึงเนาะก็ถ้าเกิดมันมีกล่องพกพาเปิดไงวะ นี่เปิดมาปั๊บ แล้วก็นี่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรแพนเค้กเลย Neo ก็ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเอามาใส่ดูแล้วกันตอนใส่ปุ๊บ เป็นกล่องเคสมัน แล้วก็นี่ตัวห้อยห้อยเดี๋ยวตรงนี้ก็พกพาได้นะครับ เคสของ DJI Neo นั่นเองโดรนนะฮะ ยังไม่หมดนะครับ น่าจะเป็นของกระเป๋าครับ กระเป๋า แล้วก็นี้คือ อันนี้คือ accessory Neo เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนะ ดูแกะให้ดูเลย มันคืออารมณ์เหมือนกันกระแทกของ บริเวณรอบๆของ เจ้า Neo เนาะมันเป็นเหมือนกับกาดด้านข้าง Neo มันจะเป็นเหมือนกับตัวนี้ มันก็มาใส่อย่างนี้ เป็นข้างๆกันกระแทกนะครับ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วพี่อิงไม่รู้ 4 5 ประมาณนี้ ต่อมานี้คือกล่องใส่ โดรนนั่นเองก็คือ controller ตัว Neo ตัวแบตเตอรี่ นะครับ ไม่รู้ ก็ค่อยสั่งมาเนาะ Temu มั่งอะไรมั่งนี่ เป็นผีเสื้อแบบนี้นะครับ เป็นสล็อตนะครับ แล้วก็ มีพลาสติกที่เขาCNC ไว้แล้วมั้งเนี่ยก็จะวางเข้าไปได้เนาะมันก็มีกล่องพกพาสะดวกดี กระเป๋า DJI Neo Drone นะฮะ ต่อมาหมดไปแล้ว 1 2 3 4 5 6หมดไปแล้ว4ชิ้น หมดไปแล้ว4ชิ้น เดี๋ยวข้างในเหมือนจะมีอะไรอีกเลย หมดไปแล้ว4ชิ้นกี่นาทีแล้วพี่อิงกี่นาทีแล้วพูดได้
4 นาที
กี่นาทีนี่มีอะไรอีกวะเนี่ยอ๋อ มีอีกชิ้นหนึ่งครับเป็น เหมือนกันกระแทกบริเวณกล้องของ DJI Neo Drone นะครับมันก็ครอบ ตรงนี้ มันก็ครอบตรงหัวกล้องมันกันกระแทกเวลามันไปตกอะไรนะครับ มันมาด้วยกัน จริงๆแล้ว มันเป็นร้านเดียวกันแหละมันก็เลยส่งกันมานะครับ อารมณ์ว่าอันนี้ Temu จำได้เลยอันนี้ Temu เพราะเจออันนี้ใน Temu ก็เป็น ไม่รู้จะมีสารอะไรตกหล่นมาไหมต่อมาชิ้นที่1 2 3 4 5ชิ้นที่5นะครับ อะไรวะ ไม่รู้ อ๋ออันนี้power bank ที่สามารถชาร์จนาฬิกาได้ด้วยก็คือ Orsen หรือว่า Eneloop นั่นเองดีอันนี้ดีก็10,000 แอมป์แล้วก็ มันชาร์จนาฬิกาได้แหละเพราะประเด็นคือเวลาออกกำลังกายแล้วชาร์จนาฬิกาเวลาแบตนาฬิกาหมดชาร์จได้ดีเลยอันนี้ดี work 600อันนี้จำได้เลยแต่ถ้าซื้อในห้าง 1,500 อันนี้ซื้อแอปส้มมาจ้ะ เหลืออีก1 2 3 4เหลืออีก5ชิ้นเอาใกล้ๆมือก่อน อันนี้คืออะไรวะ พี่อิงคลิปกี่นาทีแล้วครับ
6
6 นาที นาทีระหว่างนี้ไปก็ฝนตกนะฝนตกเลยเขาเรียกอะไรไม่ได้เล่นบาสแล้วก็กลับมาจาก ทำงานก็เลย พาวัสดุมาเต็มเลย ลั่นลั่นลั่น อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจเตมูหรือ Shopee แต่ว่า เป็นไม้ถูพื้นนั่นแหละประกอบไอ้พวกนี้หลักร้อย เป็นไม้กรีดน้ำเนาะนี่ตัวกรีดน้ำสามารถพับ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 แล้วก็ไป ฉีดน้ำตอนเล่นบาสได้อันนี้ซื้อมารู้สึก ราคาน่าจะ20 บาทนี่แหละคุ้นๆก็เลยซื้อมา3อันนะครับอาจจะแบ่งทีมงานเนาะ ไม้กรีดน้ำนะครับถูกก็เลย ซื้อมาเยอะๆเข้าใจว่าก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดเหมือนกัน เหมือนกันจริงๆด้วย ก็คืออารมณ์เดียวกันแหละพวกตระกูลไม้กรีดน้ำถามว่าแต่ละตัวมันก็อันนี้ก็อาจจะไปใช้ห้องน้ำอันนั้นก็จะไปใช้ห้องครัวอันนั้นจะไปใช้สนามบาสก็ว่ากันไป ต่อมาอันนี้เข้าใจว่าเป็น รองเท้าบาสลิกเกอร์เลอร์ของออสตินลีฟแกะทีหลังแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นลูกบาส แกะเลย ลูกบาสคือ โมเดลแล้วก็ลูกบอล สั่งมาเป็นสวนสนุกสนามเด็กเล่นแล้ว สั่งลูกบาสลูกบอลมาครับเพราะว่าตอนนี้เล่นบอลด้วย บอลก็ซื้อมา2ไซส์ไซส์เบอร์4กับไซส์เบอร์5นะครับแต่ว่า เดี๋ยวสูบลมว่ากันทีหลัง นี่เลย แล้วก็มีลูกบาสอีกลูกหนึ่งอันนี้คือลูกบอลเบอร์5สนาม11คน อันนี้คือลูกบอลเบอร์4ลูกละ300กว่าบาทจำได้เลยโคตรถูก5 เดือน 5เป็นเหตุ อันนี้ลูกบาสโมเดลที่ ปัจจุบันเด็กวัยรุ่นในไทยนะแข่งกันใช้ลูกนี้นะครับ33จำราคาไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แรงแต่ว่าประเด็นคือ เอามาใช้ซ้อมเล่น33กับน้องๆนะครับเดี๋ยวเป่าลมแล้วก็ว่ากัน อันนี้อะไรวะอ๋อ เอาแม่งทุกกีฬานะครับอันนี้แว่นกันน้ำครับแว่นดำน้ำ ร้านเดียวกันเหมือนกับ ตอนนั้นโปร5 เดือน 5เลยลั่นเยอะ ค่อนข้างคุณพิมพันธ์เขาบอกว่า เหมือนอยากได้แว่นดำน้ำอันนี้ค่อนข้างดีเลยก็ ดูจะ ใช้ดีอ่ะก็ไม่ได้แพงด้วยเขาซื้อมาจากร้านเดียวกันแว่นดำน้ำ เป็นว่ากล่องนี้เคลียร์เป็นอุปกรณ์การกีฬานะครับ แล้วก็เราจะมาดู ถ้าอย่างนั้นกล่องนี้ต้องเป็นลูกบาสโมเดล BG 4550 2ลูก ชัวร์ นะครับ แกะอย่างรวดเร็ว เพราะว่า เดี๋ยวจะเล่นอะไรนะ เล่นอะไรวะพี่อิง It Take Two เกมสวิตนะครับ เกมที่ต้องเล่นกัน2คนสนุกสนุก อ๋อสุดๆมาแล้ว BG 4550 4550 ที่ตบแรงเพราะว่า หามานานแล้ว แล้วราคาดีๆก็ตัวนี้น่าจะลูกละ 1,400 แต่ว่ามีพี่อีกคนหนึ่งฝากซื้อ ไม่น่าจะเป็นพี่วุฒิหรืออะไรเนี่ยในสนามเนี่ยนะครับ โอเค ก็ ชื่อซื้อมาจากร้านบาส ไทยบาสช็อปหรือไทยช็อปบาสช็อปบาสไทยอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นร้านแก๊งพี่ๆที่รู้จักกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้ที่ขึ้นไปโหลดกันมา โดนคุณพิมพันธ์มองค้อนไปหนึ่งที ว่ามึงไปซื้อตอนไหนก่อนค่ะ ชัวร์ชัวร์ชัวร์นี้ นี่ครับ สนุกเมามันมาก นี่ ตัวนี้ นี่โลโก้ Rigorer อะไรไม่รู้ แต่ว่า เราเล่นมาหลายยี่ห้อแล้ว Nike Adidas Under Armour Li Ning 361 Anta อันนี้แบรนด์จีนเหมือนกัน Austin Reaves การ์ดของเลเกอร์ ไม่พูดมากทำเองป๊าบ เบาเวอร์ เบามาก ดูเท้า ดูพื้นดูพื้น ยิ้มแน่นอนงานนี้ต้องยิ้มแล้วพี่วุฒิงานนี้ต้องเอาไปเปิดตัวยิ้มแล้ว Rigorer เนี่ย เป็น Austin Reaves นะครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ อันนี้ Austin Reaves 1โอ้มีโฟมอะไรด้านข้างก็ไม่รู้ แล้วก็ดีไซน์สวยมาก เดี๋ยวนี้รองเท้าจีน พื้นเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหนึบหนับแน่นอน ไอ้ traction cushion หรือ bounce หรืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่า ซื้อเพราะว่ายังไม่มีรองเท้าสีเขียวพาสเทล คือ สวยงาม ดู เดี๋ยวต้องลอง วันนี้ฝนตกก็เลยอด แต่ว่าประเด็นคือ เฟี้ยวฟ้าวแน่นอน Austin Reaves Austin Reaves นี่น่าจะ เหมือนจะ 2,000 กว่าบาท น่า 2,000 บาท อ่ะ วานพี่อิง total หน่อยครับ มุม มาตรงที่ของรวมหน่อย ประมาณนี้ ไอเทมทั้งหลาย จบแล้ววันนี้เดี๋ยวไปเล่น It Take Two บ๊ายบาย